คลิปนี้ค่ะพามาชมที่ดินแปลงสวยที่เป็นที่ดินที่อยู่ติดกับหมู่บ้านเลยนะคะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านโนนหญ้าคานะคะ หมู่ที่ 7 ตำบลขามสะแกแสง อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สวัสดีค่ะหนึ่งนุชนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ คลิปนี้ค่ะพามาชมที่ดินแปลงสวยที่เป็นที่ดินที่อยู่ติดกับหมู่บ้านเลยนะคะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านโนนหญ้าคานะคะ หมู่ที่ 7 ตำบลขามสะแกแสง อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เดี๋ยวเรามาพามาชมรายละเอียดของแปลงที่ดินกันนะคะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ จะมีแนวเขตที่ชัดเจนนะคะ มีเสาคอนกรีตพ่นสเปรย์สีแดงๆเนี่ยอยู่ทั้ง4ด้านของแปลงที่ดินนะคะ เป็นแปลงที่ดินที่มีแนวเขตที่ชัดเจนค่ะ ภายในแปลงนี้นะคะก็จะมีสระน้ำอยู่ด้วยนะคะ1ลูกค่ะ เป็นสระน้ำที่มีเนื้อที่อยู่ที่ประมาณ100ตารางวานะคะ หรือ 1 งานค่ะนะคะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ หรือนส4จค่ะ มีเนื้อที่อยู่ที่ 2 ไร่เต็มนะคะ มีด้านหน้าเนี่ยอยู่ติดกับถนนสาธารณะนะคะ ถนนสาธารณะด้านหน้าแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นถนนดินนะคะ ที่มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนะคะสำหรับถนนด้านหน้าแปลงที่ดินค่ะ เป็นถนนดินนะคะรถยนต์รถเก๋งสามารถเข้าออกได้นะคะ พื้นที่ของเราก็จะเป็นที่นาค่ะ เป็นที่นาที่ต่ำกว่าระดับถนนด้านหน้าเนี่ยประมาณ 30 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลักษณะของดินก็จะเป็นดินร่วนปนดินเหนียวค่ะเป็นดินดีค่ะ เป็นสีดำๆนะคะ ดินที่ ปลูกพืชอะไรก็งามนะคะ ดินไม่เค็มค่ะ เป็นดินร่วนที่เหมาะสำหรับที่จะมาปลูก พวกพืชต้นไม้นะคะ หรือจะปลูกพืชผักผลไม้ก็ได้นะคะ อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านโนนยะคานะคะ ก็อยู่ห่างจากเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายประปาและเพื่อนบ้านมาก็เพียงประมาณแค่ 200 เมตรเท่านั้นเองนะคะ เส้นทางเข้าออกก็สะดวกค่ะ อยู่ใกล้กับถนนลาดยาง ทางหลวงชนบทเส้น 2150 มาก็เพียงแค่ 700 เมตรเท่านั้นเองนะคะ ที่สำคัญมีด้านหน้าที่กว้างมากๆเลยนะคะ ด้านหน้าในส่วนที่ติดกับถนน สาธารณะด้านหน้าแปลงที่ดินเนี่ยก็จะมีความยาวติดถนนความกว้างติดถนนอยู่ที่ประมาณ 107 เมตรเลยนะคะ ความยาวความลึกก็จากด้านหน้าแปลงถึงท้ายแปลงทางด้านทิศเหนือก็มีความลึกความยาวอยู่ประมาณ 40 เมตรเท่านั้นเองค่ะ เป็นที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่มีหน้ากว้างมากๆ และที่สำคัญดินดีและมีสระน้ำด้วยนะคะ มีสระน้ำเอาไว้ใช้มีน้ำใช้ด้วยนะคะ ปัจจุบันก็มีน้ำอยู่ในสระนะคะ สามารถที่จะนำน้ำมา สำหรับรดน้ำพืชผักผลไม้ได้ค่ะ ขอบสระนะคะก็จะมีความกว้างมีพื้นที่สำหรับเอาไว้สร้างบ้านสวนได้ด้วยนะคะ อยู่ห่างจาก ตัวอำเภอขามสะแกแสงมาเพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ห่างจากโรงพยาบาลตลาดสดที่ว่าการอำเภอสถานที่ราชการที่สำคัญของอำเภอขามสะแกแสงมาเพียงแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เส้นทางการเข้าออกก็สะดวกนะคะสำหรับถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเราก็เป็นถนนที่ไปยังโรงเรียนบ้านโนนยะคาโนนเจงได้นะคะห่างจากเราไปก็เพียงแค่ 700 เมตรเท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญคือที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็อยู่เป็นที่ดินที่อยู่ติดกับหมู่บ้านเลยด้วยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ก็ดินดีบรรยากาศดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะสำหรับแปลงที่ดินของเราบนฝั่งสระนะคะ บนขอบสระก็จะมีต้นไม้หลายชนิดนะคะ ก็จะมีต้นสะเดาต้นพฤกษ์ต้นมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีกอไผ่อยู่นะคะ แปลงที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะสำหรับใครที่กำลังนะคะ มองหาที่ดินที่จะมาสร้าง เป็นบ้านสวนได้นะคะ ซื้อเก็บเอาไว้เพื่อเป็นทรัพย์สมบัติก็ได้นะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ เนื้อที่ 2 ไร่เต็มนะคะ ขายในราคาไม่แพงด้วยนะคะ ขายยกแปลงในราคาเพียง 350,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดทางไลน์แอดของเราได้นะคะไลน์ของเราก็จะเป็น @pakin999 ค่ะ หรือจะโทรสอบถามมาได้ที่เบอร์โทร 0814133164 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ